ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ คลิปนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่างนกครับ ครับคลิปนี้ครับผมจะพามาเบิงพี่เบิ้มนะครับ พี่เบิ้มนะครับ ครับก่อนที่สิไปเบิ้งนะครับจะฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ เพื่อนะครับ มีรถที่นะครับท่านถูกใจนะครับ ก็จะได้ คุยกันนะครับ หรือจะเข้ามาเบิ้งอยู่ที่ร้านก็ได้นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนึ่งเดียวในตองอูในขณะนี้นะครับสำหรับรถไถมือสองนะครับ เกรด A นะครับ ครับบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับพี่เบิ้มนะครับ หรือ M5000 นะครับ SU นะครับ สภาพบิวแล้วนะครับ เป็นจังใดแน่นะครับ ราคาเท่าใดนะครับ ได้อิหยังแน่นะครับ ระบบเครื่องเกียร์นะครับ ดีบ่นะครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ ไปครับ เดินทางครับ เดินทาง สำหรับพี่เบิ้มนะครับคันนี้นะครับ สุดหล่อนะครับ นี่นะครับ สุดหล่อคลิปนี้ของเรานะครับ ใบมีดนะครับ ใบดันดินนะครับผ่านหน้านั่นแหละครับ ใบเปลี่ยนไม้ให้นะครับ นี่นะครับ สีนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ สีเก็บให้รอบคันนะครับ สีเก็บให้รอบคันนะครับ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันให้กรองให้นะครับน้ำมันคันนะระบบโฟเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับส่วนยางหน้าครับมาเริ่มกันเลยนะครับยางหน้านะครับ เหลือๆครับ 85% หมดแล้วครับ ใส่ได้อีก 2-3 ปีนะครับ สำหรับยางหน้านะครับ ต่อมาครับเป็นยางหลังนะครับ ดอกนุ่นๆเลยครับ ดอกนุ่นๆเลยนะครับ ใส่ได้ยาวๆไปเลยนะครับ 5 6 7 8 9 10 ปีพุ่นละครับ ส่วนนะครับไฟท้ายนะครับ ครบนะครับไฟเลี้ยวครบนะครับ ส่องสว่างนะครับ ด้านท้ายนะครับเบิ้งนะครับ ผ่านหลังนะครับ ครบนะครับอยู่ หมองนี้นะครับ ระบบจุดรั่วซึมเช็คให้แล้วนะครับ ส่วนนะครับ ตัวปั่นโรตารี่นะครับ Power PTO นะครับ เต็มๆอยู่นะครับ เต็มๆอยู่นะครับ ฝานะครับ ฝาให้นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ต่อมาครับเป็นผานหลังนะครับ นี่นะครับ ผานจะเป็นผาน6นะครับ ใบเต็มๆเลยนะครับ เก็บสีหางให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หลังคานะครับ นี่นะครับ หลังคา เป็นใบหลังคาของ เอา45นะครับ มาแปลงใส่นะครับ เบาะนะครับหุ้มใหม่นะครับ เบาะใหม่นะครับ โอ้ คันโยกผานหน้านะครับ สุดยอดครับผม ส่วนนะครับเลขไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่นะครับ 4,000 นะครับ 4,012 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ เสียงนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ เข้ามาเบิ่งตัวรถได้นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต่อมาครับ ลูกหมากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้งสองข้างนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างนะครับ เบิ่งมุมกว้างๆ นะครับ นี่นะครับ สวยๆ เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ รถนะครับ จดทะเบียนปีนะครับ 51 นะครับ ส่วนค่าดองนะครับ ค่าดองนะครับ อยู่ที่นะครับ 315,000 บาทนะครับ สำหรับ M5000 คันนี้นะครับ สวยๆ เลยนะครับ เก็บสภาพให้พร้อมใช้นะครับ เอาไปเติมน้ำมันไถได้เลยนะครับ สำหรับ M5000 คันนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกพาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ด่วนๆ ครับ ของดีอยู่บ่โดนนะครับ สำหรับ M5000 คันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ